รุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะท่านบรรยากาศบ้านสวนสำหรับคลิปนี้คุณแม่จะมา ชวนทุกท่านมาชม การโน้มกิ่งของฝรั่งหงเป่าสือของเรานะคะนี่คือผลของการโน้มกิ่งนะคะโน้มกิ่งเป็นอย่างไร คุณสมบัติของฝรั่งนะคะโดยทั่วไปแล้ว ถ้าเรา โน้มกิ่งลงไปนี่นะนี่นะนี่โน้ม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 ลงไปเอาเชือกผูกนะคะ นี่ เขาจะแตกทุกข้อตา นะคะข้อตาก็หมายความว่าแต่ละข้อตาเนี่ยที่เขาเป็นใบเลี้ยงคู่อยู่เนี่ย เขาจะแตกขึ้นมาถ้าฝรั่งแตกยอดขึ้นมาแล้วผลตามมาก็คือมีดอกนี่ดอกนะคะทุกข้อตาเลยที่แม่กี้ ที่แม่หลองกี้ได้ได้ โน้มไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะนี่ เขาขึ้นมาทุกข้อตาเลยนะคะแต่ละข้อตาของเขาออกมาก็จะมีดอก ขึ้นมาทันทีเลยนี่นะคะ ดูดูคุณสมบัติของเขาเยี่ยมมากเลยนะคะ ข้อตาไหนที่แตกยอดออกมาแล้วก็จะมีดอกตามมาด้วย ฉะนั้น การโน้มกิ่งก็หมายความว่าเราเพิ่ม ผลผลิตของเราโดยธรรมชาติ นะคะโดยตรงเลยไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปทำอะไรโน้มกิ่งแล้วก็รูดใบเขา รูดใบออกนะคะเนี่ยแล้วเขาจะแตกตาขึ้นมานะคะดูนะคะ กิ่งนี้ยาวๆนี้ได้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดสิบกว่า สิบกว่ายอดก็แสดงว่าเขามี ดอกขึ้นมาสิบกว่ายอด สิบกว่ากิ่งนี่ก็แสดงว่า เราก็ได้ผลผลิตเพิ่มแทนที่จะได้แค่หนึ่งกิ่งสูงๆนั้นคุณแม่ทำไม่ไม่ได้นะคะ นี่ กำลังโน้มอยู่ตัวนั้นกำลังโน้มอยู่นะคะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ วิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือถ้าเราไม่ได้โน้มกิ่งเราก็รูดใบทิ้งนะคะ คุณแม่จะรูดใบทิ้งจริงๆแล้วจะต้องเอาเชือกมาโน้มนะคะแต่มันไม่มีที่ที่จะโน้มไปคุณแม่ก็เลยรูดใบทิ้งสิ่งที่ได้ก็คือเขาแตกยอดออกมานี่แตกยอดแตกแขนงออกมานะคะจะไม่มีใบนะคะแตกยอดแตกแขนงออกมา ก็จะมี มีอ่ามีดอกนะคะลูกมีดอกนะคะนี่นี่นี่ดอกของเขาเดี๋ยวคุณแม่ให้ดูนะคะน่ะมีดอกตัวนี้ก็มีดอกนะคะ มีดอก ก็มีดอก เรามีดอกนะคะ ต้นพันธุ์ของเราดีดีมากอุดมสมบูรณ์เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆกับผักของคุณแม่ ก็เลยลดผักแล้วก็เท่ากับลดเขาด้วยนะคะ นี่คุณแม่ก็ได้ เอากิ่งนี่ แตกเยอะเลยนะคะ ตัดกิ่งใหญ่ๆออกเพราะว่าคลุมผักเนาะสิ่งที่ได้ก็คือ แตก แตกตาขึ้นมาแล้วก็จะมี ดอกถ้ามีดอกแล้วก็ต้องมีผลนะคะกำลังขึ้นมาเยอะเลย อ่านี่คือการทำให้ฝรั่งได้เพิ่มขึ้น นี่ ผลผลิตเพิ่มขึ้นถ้าเขามียอดใหม่เขาก็จะมีดอกขึ้นมาเลยนะคะเนี่ยนี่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  ดูดูได้นะคะ เออดูได้นี่นี่ ดอกเยอะนะคะดกด้วยวันนี้นะคะ สำหรับสองกิ่งนี้นะคะคุณแม่เพิ่งจะโน้มลงไปโน้มลงไปแล้วก็เอาเชือกผูกเลยค่ะ อ่าเอาเชือกผูกเลยนี่นี่เชือกนี่ เชือกผูก เชือกผูกเพื่อให้เขาได้แตกตาขึ้นมาใหม่นะคะเดี๋ยวเขาแตกตาขึ้นมาใหม่ตรงนี้เขาก็จะมีลูกนะคะเขาก็จะมียอดมีดอก นะคะก็ออกผลไปเลย อีกวิธีการหนึ่งนะคะถ้าเราไม่ได้โน้มกิ่งเราก็รูดใบทิ้งแล้วก็ ตัดยอดค่ะนี่คุณแม่ตัดยอดนี่ตัดยอดเขาก็จะ แตกยอดออกมาใหม่ ผลผลิตของเขานะคะ โอ้เยี่ยมดีจริงๆเลยเป็นการเพิ่มผลผลิตแบบธรรมชาตินะคะ ตัดยอดเลยตัดยอดเขาก็จะเอามาใหม่เลยนี่ตัดยอดนะคะ คุณแม่จะให้ดูนะคะว่าตัดยอดตัดยังไง เรามาดูลักษณะของการเด็ดยอดนะคะเพื่อเพิ่มผลผลิตของเขานี่นี่ยอดของเขา เราก็ เอาลงไปสักสามคู่ใบก็ได้หนึ่งคู่ใบ สองคู่ใบสามคู่ใบเนี่ย เด็ดออกไปเลย นี่เด็ดออกไปเลยนะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะในการเพิ่มผลผลิต ก็คือโน้มกิ่งรูดใบทิ้งโน้มกิ่งลงอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือรูดใบทิ้งแล้วก็